สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อืม จัดจอมาใหม่นะ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่มากๆเลยของ BenQ นะครับ จัดจอคอมมานะครับ เพื่อที่จะเอามาหนึ่งเลย ตัดคลิปแล้วก็เล่นเกมนะครับ พวก เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้หรือ MotoGP อะไรพวกนี้คือเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาคือเวลาตัดคลิปหรือเล่นเกมนานๆเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งของพี่นอยเนี่ยก็คือนานเลยนะชั่วโมงหนึ่งคือมันปวดตามากเออเลยไปหาจออันใหม่ที่แบบมันทำให้แบบ สีไม่เพี้ยนแล้วก็แบบแสงไม่เข้าตาเราเยอะหรืออะไรประมาณนี้คือแบบก็เลยไปดูไอ้ตัวนี้มานะครับก็เป็น BenQ รุ่น เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หกนะครับตัวนี้จะพิเศษคือมันได้ความละเอียดถึงสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับผมก็คือความละเอียดมันชัดมากๆนะครับเล่นเกม เอฟ พี เอส เอ่อกราฟิกสูงๆเนี่ยคือจะอะไรที่เรามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยคือมันจะมองเห็นเลยเว้ยเพราะฉะนั้นพี่นอยเลยจัดตัวนี้มานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้คือตัวนี้มันไม่อาจอาจจะไม่ได้เรียกว่าจอคอมแล้วนะมันอาจจะเรียกว่ามอนิเตอร์เลยนะเพราะว่ามันให้ความละเอียดที่ชัดมากนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าอ่า ก็ตัวนี้พี่นอยซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับกล่องใหญ่มากเลย ว้าว อุ้ยโอ้ยกล่องใหญ่มากเลยโอ้ ทับเท้าอีก เดี๋ยวเราดูก่อนอันนี้น่าจะเป็นแผ่นเกี่ยวกับ driver นะเดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องลงหรือเปล่าแล้วตรงนี้ก็เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้คือพิเศษมากเลยนะเธอรู้ป่าวว่ามันคืออะไร
จะแกะให้ดู
ผ้าคลุม
ใช่มันคือผ้าคลุมจอ คือแบบถ้าเราไม่ใช้อย่างเงี้ยเราก็คลุมไว้กันฝุ่นกันแดดแล้วก็กันฝนด้วย
แล้วจะคลุมไหม
ไม่คลุมเพราะว่าเราใช้คอมตลอดนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลั๊ก power เดี๋ยวเราหยิบออกมาดูก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ อืม อันนี้ อันนี้เธอรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือที่ปิดข้างแบบเวลาแบบบังจอเงี้ยมันจะอยู่ข้างๆจอเงี้ยเออ การคนแอบดูอะไรเงี้ย นี่มันจะโค้งพับอย่างนี้ได้เพราะมันติดกับจอมันก็จะอย่างนี้ใช่ไหม เออตัวนี้ก็มีโลโก้ โซวีมาด้วยนะครับผม โอ้อันนี้หนักเลยเธอคือโอ้อันนี้หนักกว่า อันนี้น่าจะเป็นฐานรองนะโอ้ค่อนข้างแข็งแรงนะหนักมาก แล้วก็ มันดูชิ้นต่อไป มันหนักจังเลย ยังไม่ออก โอ้ตัวนี้คือขา ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นขายึดนะครับผมอ๋อนี่มันไม่ต้องไขน็อตเลยมันประกอบเข้าอย่างนี้ได้เลยให้ลงเขี้ยวมันแล้วก็หมุน นี่เราใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้มันก็ล็อกเลยแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะปรับได้หลายองศามากเลยนะนี่ดู จอเอียงตั้งแต่ตรงนี้นี่ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้ด้วยอ่ะตัวนี้เราก็ได้ขาขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อน ต่อมาน่าจะเป็นจอนะ อันนี้อะไร
อ่านดิชื่อ
อันนี้ นี่
ชื่อติดอยู่ที่กล่อง
อันนี้เป็นเมาส์น่าจะเป็นแบบอ๋อน่าจะแบบปรับโหมดได้สมมุติว่าเราแบบเคยตั้งค่าโหมดแสงน้อยหรือว่าแบบคมชัดอะไรเงี้ยก็คือปรับได้แต่เราต้องไปตั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวตัวนี้ต้องลองเล่นดูไม่เคยเล่นเลยมันไม่เหมือนจอเก่าที่เคยใช้แล้วก็ตัวเก่าของพี่นอยใช้จอหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์นะก็คือภาพมันก็ชัดนะแต่เหมือนเดี๋ยวนี้เกมมันพัฒนาไปไกลแล้วมันก็แบบอืม พับ จี เงี้ยภาพมันก็ต้องชัดคมชัดขึ้นไม่งั้นยิงไม่โดนจุดแบบที่มันแบบ ต้องใช้มุมกล้องที่มันยิงเร็วๆเงี้ยบางทีภาพมัน ไม่แสดงผลไม่ทันเงี้ยมันก็กระตุก งั้นเราก็ต้องจัดตัวนี้มา พอมันออกทางด้านนี้ ไอ้จอหาย ทางนี้ ใหญ่ไหมตัวเองยี่สิบห้านิ้ว อันเดิมสามสิบสองนิ้วแต่ว่าสามสิบสองนิ้วมันใหญ่ใหญ่ไปนะครับตัวนี้นี่อันนี้คือขนาดจอนะครับยี่สิบห้านิ้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนเลยดีกว่าว่ามันออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับข้างหลังก็อ๋อนี่ไงรูเสียบ ข้างหลังก็จะเป็นรูเสียบสำหรับจอนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าจะเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ก็ได้นะครับสาย ยู เอส บี แล้วก็หูฟังลำโพงอะไรตรงนี้เสียบตรงนี้ได้เลย เออเดี๋ยวเราลองประกอบกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวเรายึดขาตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะยึด อุปกรณ์ก็มี เท่านี้ สายไฟหนึ่งชุดเมาส์ ปรับโหมดสายอันนี้สายอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูแล้วก็อันนี้ที่บังบังข้างๆหรือแบบเราเล่นเกมแล้วเราแบบไม่อยากให้มีอะไรแบบรบกวนหลังข้างหลังเหมือนเราเล่นเกมอยู่เงี้ยแต่มันมีภาพข้างๆแบบเหมือนรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ยมันก็จะบังไม่ให้เราแบบมองเห็นก็เหมือนเราเพ่งจออย่างเงี้ยแต่หางตาเรามันยังเหลือไงก็ปิดอันเนี้ยเพื่อไม่ให้การสิ่งรบกวนพวกเนี้ยเออ คือมันพิเศษตรงนี้แหละ อันนี้ใส่ยังไงอ่ะ เธอต้องช่วยเขาแล้วแหละ อืมตอนนี้เราก็ประกอบจอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็กว้างดีนะตอนแรกยี่สิบห้านิ้วนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้นึกว่าจะเล็กกว่าสามสิบสองนิ้วเยอะก็ไม่เยอะนะก็กว้างอยู่นะเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะปรับอย่างนี้ได้ด้วย เชิด แงนหรือปรับอย่างนี้ก็ได้ นี่ใครจะเล่นเกมแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> ที่โรงพยาบาลอ่ะชอบใช้ตอนที่เขาไปเอ็กซเรย์อ่ะเออตอนที่เขาไปเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์เขาจะใช้เป็นจอตั้งแบบเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะแบบประหยัดพื้นที่มั้ง เออ
เพราะข้อมูลเป็นตารางแบบตรงอย่างนี้ไง
อ๋อเออใช่นี่อันนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับแนวตรงได้เลยแต่ว่ามันมีปรับความสูงได้ด้วย มันกดอุ้ยกดได้เลย เออสูงต่ำกดได้เลยไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยเนี่ย ได้เลย นี่แล้วมาดูข้างหลัง นี่ข้างหลังตรงนี้ก็จะมี mark ด้วยว่าแบบเราเคยเราเคยความสูงอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีจุดอยู่ตรงเนี้ยจุดหนึ่งเห็นไหม เราก็จะดูได้ว่ามันเคย mark ไว้ที่เท่าไหร่แล้วครั้งหน้าสมมุติเราเปลี่ยนเก้าอี้หรืออะไรเงี้ย มันสูงขึ้นต่ำลงอะไรเงี้ยเราก็มาเซตตรงนี้ได้ว่ามันเท่าไหร่ตรงนี้จุดตรงนี้ก็ mark ได้ว่าเราหมุนจอไปที่องศาที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะได้ mark แบบเอ้ยอันนี้คือตรงพอดีนะ ตอนนี้เราก็ประกอบจอเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ปีกซ้ายปีกขวามานะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปหากล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มนะครับตอนนี้เราก็ได้จอมา ยี่สิบห้า นิ้วนะครับจอเดิมพี่นอยสามสิบสอง นิ้วนะแต่ว่าดูอันเนี้ยแล้วมันก็ รู้สึกว่ามันไม่เล็กนะมันก็ใหญ่อยู่นะ ยี่สิบห้า นิ้วหรือว่าอาจจะดูเพราะว่ามันมีปีกเพิ่มขึ้นมาก็ไม่รู้นะก็ย้ำอีกทีว่าตัวเนี้ยมันมีความละเอียด สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะซึ่งสูงมากๆเพราะฉะนั้นคอมที่เราจะใช้เนี่ยคือต้องดีมากๆคือดีในระดับหนึ่งที่ว่าสามารถดันสเปคขึ้นไปได้สูงขนาดนั้นนะครับผมก็คอมพี่นอยก็ผ่านนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลองใส่จอแล้วก็อยากจะลองเล่นเกมดูว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มา unbox ให้ดูนะครับผมว่าข้างในของกล่องเนี่ยไอตัว เอ็กซ์ สองห้าสี่หก เนี่ยของ BenQ เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมจอนะครับก็อย่างที่บอกครับสามารถปรับขึ้นลงได้หมุนได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวามีจุด mark ทั้งหมดเลยนะครับผมก็มีสายเสียบหูฟังเสียบลำโพงเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดหลังจอได้เลยหรือใครที่แบบไม่ไม่สะดวกเสียบบน ซี พี ยู แล้วพอมันอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เสียบตรงจอได้เลยเหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปรีวิวตัวเกม พับจี กับ MotoGP ดูนะครับว่ามัน ได้ภาพที่ละเอียดขึ้นไหมแล้วพี่นอยจะยิงคนได้บ้างไหมเพราะว่าอันเดิมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยครับไปติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มา unbox ให้ดูนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมก็พี่นอยจะมีอุปกรณ์ ไอ ที หรือว่าเกี่ยวกับ Big Bike ปนๆกันก็มีเยอะนะครับผมก็ฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ